สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ความมั่นคงล่าสุดในเมียนมา โดยเราจะโฟกัสไปที่เหตุการณ์สำคัญในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา ซึ่งข้อมูลจากภาคสนามชี้ให้เห็นถึงความดุเดือดและการปะทะที่กระจายตัวอยู่ใน สี่ ภูมิยุทธศาสตร์ได้แก่ รัฐชิน ทางตะวันตก ตะนาวศรีนะคะ ทางตอนใต้ ภาคมันตะเล และก็ภาคสกายค่ะทางตอนกลางนะคะ ภาพรวมที่เราเห็นในขณะนี้ก็คือเป็นความล้มเหลวในการรุกคืบของกองทัพทหารพม่าในหลายพื้นที่เลยนะคะ และก็การปรับเปลี่ยนยุทธวิธีของฝ่ายต่อต้านเองเนี่ยที่มีความแม่นยำและก็รุนแรงขึ้น ในขณะเดียวกันก็เริ่มเห็นผลกระทบที่ขยายวงกว้างสู่การทำลายทรัพยากรของประชาชนค่ะ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดด้านการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายรัฐบาลทหารเราจะมาไล่เลียงเหตุการณ์ทีละจุดนะคะว่าเพื่อให้เห็นภาพยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนขึ้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิหนักหน่วงที่สุดทางทิศตะวันตกในพื้นที่รัฐชินเลยนะคะ เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อกองทัพทหารพม่าค่ะ มีการเปิดฉากบุกโจมตีครั้งใหญ่ ซึ่งมุ่งเป้าสู่เมืองพรามตั้งแต่ สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะโดยภาพเคลื่อนทัพครั้งนี้นะคะ ทางกองทัพทหารพม่าเนี่ยมีการใช้วิธีการระดมสัมภกำลังแบบผสมผสาน ทั้งกองทัพทหารราบปืนใหญ่และก็การใช้โดรนโจมตีด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการตอบโต้ของฝ่ายต่อต้านค่ะ ตามข้อมูลระบุว่ากองทัพทหารพม่าเนี่ยต้องเผชิญกับ Chin Resistance Joint Force นะคะ ซึ่งเป็นการผนึกกำลังของฝ่ายกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มนะคะ ในพื้นที่รวมถึง ซี บี และ ซี เอ็น เอ ค่ะ หรือ Chin National Army นั่นเองค่ะ ที่ร่วมมือกันสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งผลลัพธ์จากการปะทะกันอย่างดุเดือดนะคะ ทำให้ฝ่ายกองทัพทหารพม่าเนี่ยประสบความสูญเสียอย่างหนักค่ะ รายงานยังยืนยันว่าทหารพม่าเสียชีวิตไปในสนามรบนี้นะคะ ยี่สิบ นาย และฝ่ายต่อต้านสามารถจับกุมเชลยศึกได้จำนวนหนึ่งพร้อมทั้งยึดอาวุธปืนได้มากถึง สามสิบ กระบอกค่ะ พร้อมกับกระสุนปืนอีกจำนวนมาก ซึ่งการยึดอาวุธได้ประมาณหนึ่งนะคะ บ่งชี้ว่าหน่วยทหารเนี่ยบุกเข้ามานั้นแตกพ่ายจนไม่สามารถรักษาอาวุธประจำกายไว้ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อกองทัพภาคพื้นดินเพลี่ยงพล้ำ กองทัพทหารพม่าจึงต้องแก้เกมด้วยการเรียกกำลังทางอากาศเข้ามาทิ้งระเบิดโจมตีตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นยุทธวิธีปกติเมื่อกองกำลังภาคพื้นดินเนี่ยที่เสียเปรียบอย่างรุนแรงค่ะแต่ในขณะนั้นทางฝ่ายกองกำลังรวมแห่งรัฐชินก็ยังคงรักษาฐานที่มั่นคงไว้ได้โดยที่ไม่มีผู้เสียชีวิต ถือว่าเป็นชัยชนะในเชิงการตั้งรับที่สมบูรณ์แบบในสมรภูมินี้นะคะ จากภูเขาสูงตะวันตกเรามาดูสถานการณ์ทางตอนใต้ ภาคตะนาวศรีกันบ้างค่ะ ในรูปแบบการรบเป็นการซุ่มดักกำลังของกองทัพทหารที่แม่นยำนะคะ ในช่วงสายของวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที ฝ่ายกองทัพทหารพม่าได้ส่งกระบวนยานยนต์ทหารจำนวน สาม คันค่ะ เดินทางจากเมืองเม็กและมุ่งหน้าไปยังเมืองตะนาวศรีเพื่อเข้าไปเสริมกำลังพลในการรุกคืบพื้นที่มองตอ แต่กระบวนชุดนี้นะคะ ถูกดักซุ่มโจมตีบริเวณใกล้กับหมู่บ้านยองปินโกง โดยปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นจากการประสานงานของกลุ่มกองกำลังพันธมิตรหลากหลาย ได้แก่ปากาพะอำเภอ จุนซุ และปากาพะตะนาวศรีและกลุ่มดากอนสแควร์ค่ะ เป็นกองพันที่ สิบเอ็ด ของกองกำลัง KNLA และก็กลุ่มโปคยินด้วยนะคะ จากการโจมตีเนี่ยเกิดขึ้นระยะชิดค่ะ ส่งผลให้ทหารเมียนมาเสียชีวิตไป ยี่สิบ นาย และก็บาดเจ็บอีก สี่ นาย แม้ว่ากระบวนรถไม่ได้หยุดวิ่ง และก็พยายามขับ และพยายามขับผ่านวงล้อออกไปได้ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นถือว่ารุนแรงมากค่ะ เพราะว่ายุทธการครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงเส้นทางคมนาคมหลักจากเม็กลงสู่ใต้ ไม่ได้เป็นภายใต้การควบคุมของกองทัพทหารพม่าอย่างเบ็ดเสร็จอีกต่อไป และฝ่ายต่อต้านเองนะคะ มีข่าวลือที่แม่นยำในการดักสกัดเคลื่อนย้ายของกำลังพลอีกด้วยขยับมาที่พื้นที่ทางตอนกลางค่อนไปทางเหนือค่ะ ในเขตพื้นที่มันตะเลเมืองโมก๊ก สถานการณ์ที่มีความตึงเครียดสูงหลังจากที่กลุ่ม TNLA นะคะ ได้ถอนตัวไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนล่าสุดค่ะ ฝ่ายกองกำลังปฏิวัติในพื้นที่เองนะคะ เริ่มปฏิบัติการรุกกลับมายึดพื้นที่คืนตั้งแต่ในช่วงเช้าของ สิบสอง ธันวาคม มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างรุนแรงค่ะ บริเวณใกล้กับหมู่บ้านแซดอินเปียนะคะ นอกเมืองโมก๊กทางทิศตะวันออกซึ่งทีนี้จุดยุทธศาสตร์สำคัญสมรภูมินี้คือการใช้อำนาจในการยิงระยะไกล โดยกองทัพทหารพม่าตั้งฐานอยู่บนพื้นที่สูงอย่างวัดมหาซอยเยล และก็เนินยุทธวิธีค่ะ มีการระดมยิงปืนใหญ่จากในเมืองออกมาสนับสนุนแนวหน้าอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลยค่ะ นอกจากนี้การใช้กำลังทางทหารแล้วกองทัพทหารพม่ายังใช้สงครามจิตวิทยาข่มขู่ประชาชนที่อพยพหนีภัยสงครามค่ะ เขาข่มขู่ว่าหากไม่กลับเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเรือน จะทำการยึดทรัพย์และปิดตายบ้านพักเหล่านี้ ซึ่งการกระทำสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่ใช้พลเรือนนั้นเป็นเกราะป้องกันด้วย และต้องการควบคุมประชากรอยู่ในพื้นที่ แต่ในทางยุทธวิธีนั้น ฝ่ายต่อต้านเองแจ้งว่าสามารถยึดฐานที่มั่นของกองทัพได้แล้วหนึ่งแห่งซึ่งแสดงให้เห็นถึงโมเมนตัมในการรุกกลับมายังคงดำเนินต่อไปค่ะ สุดท้ายเรามาดูเหตุการณ์ที่ภาคสกายที่ชวยโปค่ะ สะท้อนให้เห็นถึงความแร้งแค้นของกองทัพทหารพม่าได้เป็นอย่างดี เนื่องจากวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา ทหารพม่าร่วมกับปิวซอทีค่ะ ใช้กำลัง ยี่สิบ นายนะคะ ออกจากหมู่บ้านมินชีนและซีกงเล หลังจากนั้นพากันไปปล้นทรัพย์สินชาวบ้านเป็นรถเกี่ยวข้าว สอง ลำค่ะ จากหมู่บ้านเมกและก็กินปยากองกำลังป้องกันในพื้นที่ช่วยโปและร่วมกับกลุ่มแนวร่วมอีกสองกลุ่ม ได้ทำการดักซุ่มโจมตีทหารดังกล่าวค่ะ ระหว่างการชิงทรัพย์สินคืน และการปะทะกินเวลานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ผลปรากฏว่าทหารพม่าถูกยิงเสียชีวิตไป สี่ นายค่ะ ซึ่งความสำเร็จในภารกิจนี้ ฝ่ายต่อต้านสามารถยึดรถเกี่ยวข้าวได้กลับคืนมา หนึ่ง คัน ส่วนอีก หนึ่ง คัน ฝั่งทหารพม่านำไปได้นะคะ นอกจากนี้ยังยึดรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ข้าศึกได้อีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ทางฝ่ายต่อต้านเองเนี่ยได้ถูกนำไปคืนให้กับเจ้าของเดิมแล้ว เหตุการณ์นี้ช่วยโปชี้ให้เห็นถึงภาพกองทัพทหารและปิวซอทีที่กำลังขาดแคลนเสบียง หรือต้องการตัดท่อน้ำเลี้ยงของชาวบ้านนะคะ จนต้องลงมาแย่งชิงปัจจัยการผลิตทางเกษตรนั่นเองค่ะ จากข้อมูลทั้งสี่พื้นที่เราสามารถสรุปประเด็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญได้ดังนี้ค่ะ ยุทธการร่วมนะคะ เราจะเห็นชื่อของกลุ่มต่างๆ เช่น ซี บี ซี เอ็น เอ ในรัฐชิน และ KNLA ค่ะ รวมถึง Dragon Square ในภาคตะนาวศรี การทำงานร่วมกับกองกำลังภาคปฏิบัติในท้องถิ่นเป็นระบบ ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานทำลายล้างได้สูงมาก ในการสูญเสียกองทัพทหารพม่านะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สอง วันค่ะ ฝ่ายทหารพม่าสูญเสียพลกำลังกว่า สี่สิบสี่ นาย ในเหตุการณ์ที่เล่ามานะคะ ทั้งพราม ตะนาวศรี ชวยโป ทั้งหมดนี้รวม สี่สิบสี่ นาย ซึ่งถือว่าเป็นอัตราความสูญเสียที่สูงสำหรับการปะทะรายวันค่ะ ซึ่งการพึ่งพาอาวุธหนักทหารพม่าไม่สามารถเอาชนะในการรบปะทะชิดได้ และต้องการพึ่งพาโจมตีทางอากาศและยิงปืนใหญ่จากฐานทัพที่มั่นคง เนินยุทธวิธีในเมืองโมก๊กเพื่อประคองสถานการณ์นั่นเองค่ะ สรุปแล้วสถานการณ์ในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ธันวาคมแสดงให้เห็นว่าฝ่ายต่อต้านกำลังครอบครองความได้เปรียบในเชิงรุกและเชิงตั้งรับในหลายสมรภูมิที่สำคัญค่ะ ตั้งแต่ภาครัฐชินไปจนถึงตะนาวศรีค่ะ ในขณะที่ทหารพม่าเองนะคะกำลังเผชิญกับข้าศึกรอบด้านที่บั่นทอนกำลังพลและก็ทรัพยากรลงทุกวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ